ชาว Amish ได้พิสูจน์แล้วว่า เพียงแค่มีพื้นที่หลังบ้านเล็กคุณก็สามารถปลูกอาหารได้เพียงพอสำหรับทั้งปี โดยเทคนิคการทำสวนอันชาญฉลาดที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน วิธีการเหล่านี้ไม่เพียงแต่ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าแต่ยังช่วยลดของเสียและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างเต็มที่ ตั้งแต่การวางแผนอย่างรอบคอบ การบูรณาการสัตว์เลี้ยงไปจนถึงการขยายฤดูกาลเพาะปลูกเทคนิคทั้ง 10 ข้อต่อไปนี้สามารถช่วยเปลี่ยนสวนเล็กเกณฑ์ระเบียง หรือชั้นบ้านของคุณให้กลายเป็นแหล่งอาหารที่ยั่งยืนได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือชาวสวนที่มีประสบการณ์วิธีเหล่านี้สามารถช่วยให้คุณเก็บเกี่ยวผลผลิตได้สูงโดยต้นทุนที่ต่ำที่สุด 1. วางแผนสวนของคุณตามความต้องการ แคลอรี่ชาว Amish เริ่มต้นทำสวนด้วยการคำนวณความต้องการแคลอรี่ของครอบครัว เพื่อให้มั่นใจว่าพวกเขาปลูกพืชชนิดและปริมาณที่เหมาะสม ลดการสูญเสียโดยไม่จำเป็น พวกเขาประเมินว่าผู้ใหญ่หนึ่งคนต้องการ2แคลอรี่ต่อวัน หรือแถบสด33แคลอรี่ต่อปี และนำตัวเลขนี้คูณกับจำนวนสมาชิกในครอบครัว ตัวอย่างเช่น ครอบครัวที่มี 4 คน จะต้องการประมาณ 2.9 ล้านแคลอรี่ต่อปี พวกเขามุ่งเน้นไปที่พืชที่ให้พลังงานสูง เช่นมันฝรั่ง3แคลอรี่ต่อปอนด์ beginner ถั่วบัก10 5บัก10 5แคลอรี่ต่อปอนด์และข้าวโพด10แคลอรี่ต่อปอนด์ โดยคำนวณพื้นที่ที่ต้องใช้ในการปลูก250 ปอนด์ของมันฝรั่ง8ปอนด์ของถั่วหรือ75ปอนด์ของข้าวโพดสำหรับครอบครัวที่มี 4 คน เพื่อให้แผนการมีประสิทธิภาพ พวกเขาจะเขียนเมนูประจำสัปดาห์ คำนวณปริมาณอาหารที่ต้องใช้คูณด้วย52สัปดาห์ และเพียงพอให้ตรงกับความสามารถในการเก็บรักษาทำให้ลดของเสียได้ต่ำกว่า 20% เมื่อเทียบกับครัวเรือนอเมริกันทั่วไป ที่มีการสูญเสียสูงถึง 30% หากคุณอยากใช้วิธีนี้ให้เริ่มด้วยการคำนวณความต้องการแคลอรี่ของครอบครัว อ้างอิงตารางโภชนาการสร้างเมนูรายสัปดาห์ และเลือกพืชที่เหมาะกับพื้นที่ของคุณ สวนขนาด 10 ตารางเมตร หากวางแผนดี สามารถให้ผลิตมันฝรั่ง25 ปอนด์หรือถั่ว 10 ปอนด์ได้ วิธีนี้ทำให้ใช้พืชที่อย่างคุ้มค่าและมั่นใจในความมั่นคงด้านอาหาร แม้จะเป็นเพียงสวนเล็กๆก็ตาม 2. ปรับแต่งการจัดวางสวนเพื่อให้ได้แสงแดดอย่างเหมาะสม ชาว Amish ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการทำแผนผังแสงแดดในสวน โดยสังเกตการเคลื่อนที่ของแสงแดดตลอดทั้งวันเพื่อจัดวางพืชอย่างมีกลยุทธ์ให้แต่ละต้นได้รับแสงเพียงพอ พวกเขาจดบันทึกพื้นที่ที่ได้รับแสงเต็ม 6 ชั่วโมงขึ้นไป และพื้นที่ร่มเงา จากนั้นจึงปลูกพืชสูงอย่างข้าวโพดหรือไม้เลื้อย ทางด้านทิศเหนือ เพื่อไม่ให้บังแสงแดดของพืชเต เช่นผักกาดที่ปลูกทางด้านทิศใต้ พวกเขายังสร้างสภาพภูมิอากาศขนาดเล็ก ด้วยการวางก้อนหินหรือถังน้ำสีเข้ม ซึ่งจะดูดซับความร้อนในตอนกลางวัน และปล่อยออกมาตอนกลางคืน เพื่อปกป้องพืชจากน้ำค้างแข็ง อีกทั้งยังวางเล้าไก่ใกล้กองปุ๋ยหมัก เพื่อให้ไก่ช่วยย่อยสลายเศษอินทรีย์ และติดตั้งถังเก็บน้ำฝนสำหรับรดน้ำพืชเมื่อต้องการนำไปใช้จริง ให้สังเกตสวนของคุณตลอดวัน วาดแผนผังแสงแดดจัดวางพืชสูงไว้ทางเหนือ พืชเต้ทางใต้และเพิ่มก้อนหินหรือถังน้ำเพื่อกักเก็บความร้อนหากทำได้ ให้ติดตั้งถังเก็บน้ำฝนวิธีนี้จะช่วยเพิ่มผลผลิตด้วยการใช้แสงและความร้อนอย่างคุ้มค่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสวนขนาดเล็กเล็กสาวสูตรปุ๋ยหมัก 18 วัน ชาว Amish สามารถสร้างปุ๋ยหมักที่อุดมด้วยสารอาหารได้ ภายในเพียง 18 วัน เปลี่ยนของเสียให้กลายเป็นปุ๋ยสำหรับสวนขนาดเล็ก โดยไม่ต้องพึ่งพาผลิตภัณฑ์ราคาแพง พวกเขาผสมวัสดุเขียว เช่นหญ้าสด เศษผัก และวัสดุน้ำตาล เช่น ใบไม้แห้งฟาง ในอัตรา1ต่อ2พร้อมรักษาความชื้นให้อยู่ในระดับคล้ายฟองน้ำที่บิดน้ำออก แล้วกองปุ๋ยหมักจะถูกกลับทุก 3 วันเพื่อให้ออกซิเจนทำให้การย่อยสลาย โดยจุลินทรีย์เร็วขึ้น หลังจาก 48 วัน8วัน ปุ๋ยหมักจะกลายเป็นเนื้อข้นสีดำและร่วนพร้อมสำหรับการใช้งาน พวกเขายังใช้กากกาแฟซึ่งอุดมไปด้วยไนโตรเจน ช่วยเพิ่มผลผลิตพืชได้สูงถึง 30%โดยเฉพาะพืชอย่างสตรอเบอรี่หรือมะเขือเทศ อีกทั้งยังกระตุ้นให้ไส้เดือนมาอาศัย และช่วยไล่แมงศัตรูพืชได้ด้วย วิธีการทำคือวางวัสดุเป็นชั้นในพื้นที่ขนาด1ไป1เมตรรดน้ำให้ชื้นคลุมด้วยผ้าไผ่แล้วกลับกองทุก 3 วัน จากนั้นโรยกากกาแฟบางนาวฟงแสง5สมม รอบพืชที่ชอบดินกรด วิธีนี้ช่วยให้ได้ปุ๋ยฟรี ปรับปรุงคุณภาพดินและรีไซเคิลของเสีย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับพื้นที่ขนาดเล็ก 4 พืชคลุมดินเพื่อปรับปรุงดินชาว Amish ปลูกพืชคลุมดินเช่นถั่วไชเท้าและบักแวกพุย เพื่อเก็บเกี่ยวอาหาร พร้อมกับปรับปรุงคุณภาพดิน ทำให้สวนขนาดเล็กสามารถให้ผลผลิตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว ถั่วพุ่มให้ผลผลิตครึ่งปอนด์ต่อหนึ่งต้น และช่วยตรึงไนโตรเจนเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินหัวไชเท้า ใช้เวลาเพียง25 จะ30วันก็เก็บเกี่ยวได้ ช่วยทำให้ดินที่แน่นแน่นร่วนซุยขึ้นกำจัดวัชพืชและให้ผลิตอย่างรวดเร็ว ส่วนบักวีช่วยดึงดูดแมงผสมแกนปรับปรุงดิน และสารปรับปรุงดิน และสลายตัวได้เร็ว เมื่อไถกบเขาปฏิบัติตามระบบหมุนเวียนพืชแบบ20 ปี ได้แก่เถา ข้าวโพดพืชคลุมดิน โดยปลูกถั่วฤดูไม้ผลิถั่วฤดูร้อนและผักฤดูไม้ร่วง เพื่อให้ดินถูกคลุมตลอดทั้งปีหากต้องการ ทำตามวิธีนี้ให้ปลูกถั่วพุ่มพื้นระยะห่าง 6 นิ้ว ในแปลงขนาด4 x 4 ฟุต หัวไชเท้าเว้นระยะ 2 นิ้วในฤดูไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วงหรือบักวีดที่สามารถไถกลบได้ หลังจาก 6 สัปดาห์ อย่าลืมจดบันทึกเพื่อติดตามการหมุนเวียนพืช วิธีนี้จะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมี และยังได้อาหารจากสวนขนาดเล็กอีกด้วย การเลี้ยงไก่ร่วมกับสวนไก่ มีบทบาทสำคัญในสวนของชาว Amish ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ควบคุมแมงศัตรูพืช และปรับปรุงคุณภาพพื้นที่ขนาดเล็ก หลังการเก็บเกี่ยวพวกเขาจะปล่อยไก่ลงในแปลงผัก เพื่อเก็บกินผลผลิตที่ร่วง และแมงพร้อมทั้งคุ้ยดิน เพื่อลดการงอกของวัชพืชในฤดูไม้ผลไม้เพลงมาให้ไก่ยังช่วยกำจัดแมงศัตรูพืชและวัชพืชอ่อนชอนทะเลอีกด้วยเล้าไก่มักถูกตั้งใกล้กองปุ๋ยหมัก เพื่อให้ไก่ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้เร็วขึ้น ที่ให้น้ำไก่จะถูกยกสูงขึ้น เพื่อให้น้ำส่วนเกินหยดลงต้นไม้ ประหยัดการรดน้ำได้ถึง 25%ชาว Amish นิยมเลี้ยงพันธุ์บัคไกส์ซึ่งให้โปรตีนฟมเซน5ถึงเต็ม55ปอนด์ปีต่อหนึ่งตัวแล้วยังถูกบุเก็บเสียงเพื่อลดเสียงรบกวนได้ถึง 60%หากต้องการทำตามเวทเซนอีกทีนี้ให้เลี้ยงไก่ 3-5 ตัวในเล้าเคลื่อนที่ปล่อยลงแปลงแปลงเอ็นที่2วัน หลังการเก็บเกี่ยวตั้งเล้าใกล้กองปุ๋ยหมัก และติดตั้งที่ให้น้ำยกสูง หากจำเป็นให้เติมฟางในเล้าเพื่อลดเสียงรบกวน วิธีนี้ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ลดแมงศัตรูพืช และประหยัดน้ำในสวนขนาดเล็กแหล่ การทำสวนแบบตารางฟุตชาว Amish ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า ด้วยการแบ่งแปลงปลูกออกเป็นตารางขนาด 12 นิ้วเอแข่งแห่ง2นิ้วทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นถึง 300ถึง400เซนต์เมื่อเทียบกับการปลูกแบบแถวดั้งเดิมโดยแปลงปลูกมีความกว้าง 4 ฟุตเพื่อให้เอื้อมถึงได้ง่าย แต่ละตารางจะปลูกตามขนาดของพืช เช่นผักกาด4ต้นครอท16 ต้น หรือมะเขือเทศ1ต้น พวกเขาจะปลูกแบบสลับทุกคืน2สัปดาห์ เพื่อหลีกเลี่ยงการเก็บเกี่ยวพร้อมกันทั้งหมดทำให้ตารางเดียวสามารถให้ผลผลิตเป็นผักโขมในฤดูไม้ผลิถั่วในฤดูร้อน และแครอทในฤดูไม้ร่วงโดยนิยมใช้พันธุ์ที่กระทัดรัดโฉพุ่มหากต้องการใช้วิธีนี้ให้สร้างแปลงขนาด4 x 4 ฟุต แบ่งเป็น16ตารางปลูกตามความหนาแน่น ที่แนะนำใส่ปุ๋ยหมัก และ หมุนเวียนพืชทุกปีวิธีนี้ช่วยให้การวางแผนง่ายขึ้นได้ ผลผลิตสูงสุดและมั่นใจได้ว่ามีการเก็บเกี่ยวต่อเนื่องเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสวนขนาดเล็ก เทคนิคการทำสวนแนวตั้ง ชาว Amish ปลูกพืชเลื้อยบนค้างเพื่อเพิ่มผลผลิตในพื้นที่เล็กๆและลดงานดูแลข้างรูปตัว A ทำจากไม้และเชือกใช้สำหรับถั่วเสาและแตงกวาทำให้ได้ผลผลิตสูงขึ้น เช่นถั่วเสาเป็นต้นสามารถให้ผลิตได้ถึง 4 ปอนด์บนค้างสูง 8 ฟุต วิธีสามพี่น้องใช้ข้าวโพดเป็นค้างธรรมชาติสำหรับถั่วและปลูกสควอชไว้ด้านล่างเพื่อคลุมดินแปลงขนาด3ไม้3ฟุต สามารถให้ผลผลิตได้มากถึง 42 ปอนด์การปลูกนั้นยังช่วยลดโรคเชื้อราลงได้ถึง 60%และทำให้เก็บเกี่ยวได้ง่ายขึ้น หากต้องการนำไปใช้จริงให้ติดตั้งรูปตัว A ในพื้นที่4 by 4 ฟุต ปลูกถั่วหรือเลแตงกวาที่โคนและช่วยเลื้อยขึ้นข้างสำหรับวิธีสามพี่น้อง ให้ปลูกข้าวโพดห่างกัน 12 นิ้ว ปลูกถั่วรอบรอนข้าวโพด และปลูกสควอชระหว่างแถว ตรวจสอบเท่าเลื่อยทุกสัปดาห์ เทคนิคนี้ช่วยใช้พื้นที่แนวตั้งให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพิ่มผลผลิต และลดโรคพืชในสวนขนาดเล็ก เคล็ดลับการสวนในภาชนะชาว Amish ใช้ภาชนะในการปลูกพืชบนระเบียง หรือชานบ้านขนาดเล็ก โดยผสมดินจากปุ๋ยหมักดินสวนและทรายหยาบในอัตรา XD เงกดีเล็ก เพื่อให้เก็บความชื้นได้ดี และระบายน้ำได้สะดวกสำหรับพืชที่ต้องการธาตุอาหารสูง เช่นมะเขือเทศ พวกเขาจะเติมมูลสัตว์ลงไปเคราะห์ที่ปลูกในถังขนาด5แกลลอน สามารถให้ผลผลิตมากกว่าปกติถึง 2 เท่าเท เนื่องจากสามารถควบคุมสภาพดินได้ดี ภาชนะยังสามารถจัดวางซ้อนเป็นชั้นแทน ควรในตะกร้า หรือวางตามขอบหน้าต่างเพื่อใช้พื้นที่แนวตั้งอย่างเต็มที่ วิธีการทำคือผสมดินสำหรับถัง 5 แกลลอน เจาะรูระบายน้ำปลูกครอส34.4 เมล็ดหรือปลูกมะเขือเทศหนึ่งต้น และวางภาชนะให้ได้รับแสงแดดอย่างน้อย 6 ชั่วโมงต่อวัน เติมปุ๋ยหมักที่ผิวดินใหม่ทุก เดือนวิธีนี้ช่วยคุณสามารถทำสวนได้ทุกที่เพื่อเพิ่มผลผลิตในพื้นที่จำกัด การจัดการศัตรูพืชตามธรรมชาติชาว Amish ควบคุมศัตรูพืชด้วยการปลูกรวมและการใช้สเปรย์ทำเองโดยหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีโดยสิ้นเชิง ดอกดาวเรืองที่ปลูกกันที่ใกล้มะเขือเทศสามารถลดเลยไอไซเดนฟอยได้ถึง 70%จนโอรพาช่วยไล่แมงวันและดอกชานาสเตอร์เซียมทันที่เป็นกับดักเพลี้ยอ่อนสเปรย์กระเทียม ใช้กระเทียม10กลีบแช่ในน้ำมันแร่ผสมกับน้ำ สามารถลดการระบาดของเพลี้ยอ่อนได้ถึง 75%หากฉีดพ่นทุกสัปดาห์ การปลูกลาเวนเดอร์หรือโรสแมรี่รอบสวน ยังสร้างแนวกันกลิ่น พร้อมให้สมุนไพรใช้งานได้อีกด้วย วิธีการทำคือ ปลูกดาวเรืองและโหระพาคู่กับมะเขือเทศ ปลูกนัสเตอร์เซียมไม้คือตระกูลกะหล่ำฉีดสเปรย์กระเทียมทุกสัปดาห์ และปลูกลาเวนเดอร์ห่างกันทุก2 นิ้วรอบสวน วิธีนี้ช่วยปกป้องพืชอย่างปลอดภัยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ และยังประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับสวนขนาดเล็ก การขยายการเพาะปลูกเป็น3ฤดูชาว Amish เพิ่มผลผลิตให้มากที่สุด ด้วยการปลูกพืช3ฤดูได้แก่ ฤดูไม้ผลิฤดูร้อนและฤดูไม้ร่วง แปลงปลูกเพียงหนึ่งแปลง สามารถให้ผักกาดในฤดูไม้ผลิถั่วในฤดูร้อน และคะน้าในฤดูไม้ร่วงทำให้ผลผลิตขึ้นถึง 3 เท่าเมื่อเทียบกับการปลูกพืชชนิดเดียว พวกเขาจะเพาะต้นกล้าก่อนการเก็บเกี่ยวพืชเดิม สัปดาห์เพื่อหลีกเลี่ยงช่วงว่างในการปลูก อีกทั้งยังใช้การปลูกตามค้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์โดยปลูกพืชถั่วในช่วงข้างแรม และพืชในช่วงข้างขึ้นเต็มดวง ซึ่งช่วยเพิ่มอัตราการงอกได้ถึง 50%การใช้โรงเรือนครอบหรือเพาคุมแถวช่วยย้ายฤดูเพาปลูกได้อีก 30 วัน หากคุณต้องการใช้วิธีนี้ให้เริ่มจากการวางแผนปลูก3ฤดูสำหรับแต่ละแปลง ลงเพาะต้นกล้าไว้ล่วงหน้าปลูกตามปฏิทินจันทรคต และใช้เพาคลุมหรือโรงเรือนในฤดูใบไม้ผลิและฤดูไม้ร่วง กลยุทธ์นี้จะช่วยเพิ่มผลผลิต ใช้ฤดูปลูกได้เต็มที่และเหมาะที่สุดสำหรับสวนขนาดเล็ก เทคนิค Amish ทั้ง 10 ข้อนี้ สามารถช่วยคุณปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี ในพื้นที่เล็กๆ ตั้งแต่สวนหลังบ้านไปจนถึงระเบียง เริ่มจากเลือกเพียงไม่กี่วิธีปรับให้เข้ากับสภาพของคุณแล้วค่อยสร้างสวนที่ยั่งยืน เพื่อลดการพึ่งพาซูเปอร์มาร์เก็ต ด้วยความอดทนและความพยายาม คุณจะได้เพลิดเพลินกับผลผลิตสดใหม่ จากสวนของคุณตลอดทั้งปี